กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่กอไข่แล้ว
เออ
จังหวัดของเรา
เออ
ว่าเอาเราสับ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู ไม่ต้องดูนี่นี่ดูกล้อง กอเอ๋ยกอไก่
กอไก่ กอไข่
ออก ในล้าว
กอไข่จะแล้ว
ออกขวด
เรือกดของเรา
เออเอา
ขวายเข้าเรือ
อืม
คนขับ
เออ
เขาคงก็ฝา
เออ
งงูจะจ้า
เออ
จะยานที่ดี
เออ
ถึงนี้แล้ว
อืม
เช้าไม่หนี
อืม
เช้าน้ำที เช้าก็กัน
อืม
จริงว่าเดี๋ยวพระอาจารย์จะพูดหัน
เอาฐาน
ถอดข้างเข้ามาลอ
อืม
เดี๋ยวมันโทรหน้าขาว
อืม
เราเท่าเรียนยัง
อืม
เราเรียนไม่ลง
อืม
เราเด็กเต้าในมัน
อืม
เราเต่าดูไม่ค้น เต่าเต่าหลังตุ้ง
เออ
เราถุงไม่ค้น
เออ
ว่าหาเราทน
อืม
ตรงนี้ทน
เออ
น้ำมุกกไข่
นอนหนู อืม
ว่าจะผม
อืม
ว่าจะคม
อืม พอพึ่ง
กำลัง
อืม
หาทุกท่าน
พูดดังๆเออ
หามันตั้ง ฟันนะจัง
เออ
เราโป้กังไป
เออ
มาคึกคัก
เออ
ว่าคิ้วใหญ่
อืม
เราไปไป
ลอลิง
เราดินตาลาว
อืม
เอาไว้น้ำลา
สอสา
เวลาเรียบเงา
อืม
ดูขี่เรือยาว
อืม
จากเข้างอง
อืม
เราจะแผลบ้า
อืม
เวลาเลี้ยวอ่านงงหัวโตเก่ง
ตบมือด้วยสิเก่งเก่งเอา A B C เร็ว
A B C F G
เอาใหม่ก่อนหยุด
I.